นัดหมายอาถรรพ์กับ Sugar Baby บนเรือยอชต์ของผู้อำนวยการ Google สหรัฐ นัดพบกับนางแบบสาวเซ็กซี่ผ่านเว็บไซต์หาคู่สำหรับ Sugar Baby และ Sugar Daddy แต่ผู้บริหารหนุ่มอย่าง ForrestHayes ไม่คาดคิดว่าจะต้องแลกมันมาด้วยชีวิต ForrestHayes วัย ห้าสิบเอ็ด ปี เป็นผู้บริหารระดับสูงของ Google อาศัยอยู่ในบ้านมูลค่า สาม ล้านดอลลาร์ ในย่านหรูหราของซานตาครูซ แคลิฟอร์เนีย เพื่อหลีกหนีจากความเครียดในการทำงาน Forrest มักจะพักผ่อนบนเรือยอชต์ยาว สิบสี่ เมตร ชื่อ Escape ที่จอดเทียบท่าอยู่ที่อ่าวซานตาครูซ เขาติดตั้งอุปกรณ์เทคโนโลยีที่แพงที่สุดในเรือ ซึ่งมีมูลค่าประมาณ สองแสน ดอลลาร์ รวมถึงระบบรักษาความปลอดภัยที่ซับซ้อนพร้อมกล้องความละเอียดสูง ภายในเรือ Forrest ยังลงทุนอย่างไม่เสียดายกับความสะดวกสบาย เช่นเพดานบุหนัง และเก้าอี้ราคา แปดพัน ดอลลาร์ คืนวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันสิบสาม Forrest อยู่บนเรือยอชต์และไม่ได้กลับบ้านคืนนั้น ภรรยาและลูกๆเป็นห่วง จึงโทรหาผู้ดูแลเรือที่พวกเขาจ้างมา เมื่อขึ้นไปตรวจสอบบนเรือ ผู้ดูแลก็พบศพของ Forrest ในห้องโดยสารหลัก และรีบโทรแจ้ง เก้าหนึ่งหนึ่ง ทันที กล้องบันทึกช่วง เจ็ด นาทีสุดท้ายของชีวิต พนักงานสืบสวนตรวจสอบโทรศัพท์มือถือของ Forrest และพบสิ่งที่น่าตกใจอย่างยิ่ง เขามีบัญชีส่วนตัวบนเว็บไซต์หาคู่ Seeking Arranging ในตอนแรกตำรวจได้รับแจ้งว่าไม่มีกล้องที่ติดตั้งในห้องโดยสารของเรือ แต่ในความเป็นจริงแล้วมีวิดีโอหนึ่งถูกอัปโหลดไปยัง Cloud Server ต้องใช้เวลาถึง สาม เดือน และคำสั่งศาลกว่าตำรวจจะได้วิดีโอที่น่าตกใจนี้มา ตำรวจยังไม่ได้เปิดเผยวิดีโอดังกล่าว แต่ได้บรรยาย detail สิ่งที่เกิดขึ้นในคืนนั้นระหว่างฟอเรสต์กับหญิงสาวผมดำสวยที่มีรายตักอันเป็นเอกลักษณ์ เขาระบุว่ามันคือปาร์ตี้ของคนสองคนที่มีการใช้ยาเสพติด ตามคำบอกเล่าของตำรวจ ทั้งคู่ทักทายกันด้วยการกอดอย่างรวดเร็ว พูดคุยกัน จากนั้นผู้หญิงก็หยิบเฮโรอีนและอุปกรณ์สำหรับเตรียมฉีดออกมา หลังจากฉีดเฮโรอีนให้ตนเองแล้ว เธอก็ฉีดให้ฟอเรสต์ต่อ ผู้อำนวยการหนุ่มดูท่าทีวิตกกังวล แต่ก็ยอมรับ หลังจากนั้นฟอเรสต์ก็มีอาการเจ็บปวดและล้มลงแทบจะทันที หญิงสาวพยายามปลุกเขาให้ลุกขึ้น ตบเบาๆที่ใบหน้า ประคองศีรษะเอาไว้ ขณะที่ฟอเรสต์ฟุบลงกับเก้าอี้ แต่เธอก็ไม่ได้โทรแจ้ง เก้าหนึ่งหนึ่ง แทนที่จะทำเช่นนั้น วิดีโอแสดงให้เห็นว่าเธอพยายามลบหลักฐานทั้งหมดที่พิสูจน์ว่าเคยอยู่ที่นั่น เช่น ลายนิ้วมือ และทำความสะอาดอุปกรณ์ที่ใช้ยาเสพติด ในขณะที่ฟอเรสต์นอนหมดสติอยู่บนพื้น ผู้หญิงคนนั้นยังถือแก้วไวน์เดินรอบห้องโดยสาร และก้าวข้ามร่างของฟอเรสต์ ช่วงเวลาที่ฟอเรสต์นอนอยู่บนพื้นในห้องโดยสารนานถึง เจ็ด นาที ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เจ้าหน้าที่การแพทย์สามารถมาถึงเพื่อช่วยชีวิตเขาไว้ได้ ด้วยวิดีโอนี้ทำให้ตำรวจระบุตัวตนผู้หญิงที่มีรอยตักอันเป็นเอกลักษณ์นี้ได้ ซึ่งข้อมูลตรงกับบัญชีบนเว็บไซต์หาคู่ที่ฟอเรสต์ใช้ เธอคืออลิกซ์ ทิเคลแมน นางแบบวัย ยี่สิบหก ปี เว็บไซต์ลับของ Sugar Baby และ Sugar Daddy ผู้บริหาร Google ผู้ร่ำรวย พบกับนางแบบสาวในโลกที่ค่อนข้างลับ ซึ่งแทบจะไม่มีการใช้ชื่อจริง อลิกซ์และฟอเรสต์พบกันที่ลาสเวกัส ผ่านเว็บไซต์ออนไลน์ที่มีสำนักงานอยู่ที่นั่น แต่มันไม่ใช่เว็บไซต์หาคู่ธรรมดา แบรนดอนเวดวัย สี่สิบสาม ปี ซี อี โอ เศรษฐีของ Seeking Arranging ก่อตั้งเว็บไซต์นี้ขึ้นในปี สองพันหก และปัจจุบันมีสมาชิกเกือบ สาม ล้านคนทั่วโลก แบรนดอนอธิบายว่า Seeking Arranging เป็นเว็บไซต์หาคู่ของ Sugar Daddy ที่เชื่อมต่อระหว่างผู้ชายและผู้หญิงอายุน้อยที่ต้องการพบกับคนรวย แต่เขากลับปฏิเสธว่านี่คือสถานที่สำหรับจัดหาความสัมพันธ์ทางเพศเพื่อเงิน สตีฟ คลาร์ก ตำรวจผู้รับผิดชอบคดีของ Forrest ไม่เห็นด้วย ชื่อของพวกเขาคือ Sugar Baby และ Sugar Daddy ใครๆก็เข้าใจความหมายที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังคำเหล่านั้น แบรนดอนภูมิใจที่รายชื่อสมาชิกของเว็บไซต์ประกอบด้วยพนักงานของบริษัทชั้นนำใน Fortune ห้าร้อย รวมทั้ง Google ด้วย ผู้ชาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่เข้ามาร่วมในเว็บไซต์นี้แต่งงานแล้ว และเต็มใจที่จะใช้จ่ายเงินตั้งแต่ หนึ่งพัน ไปจนถึงมากกว่า หมื่น ดอลลาร์เป็นของขวัญรายเดือนให้กับ Sugar Baby แผนล่อลวงผู้ต้องสงสัย หลังจากการเสียชีวิตของฟอเรสต์ตำรวจเริ่มติดตามอลิกซ์ออนไลน์ เมื่อเธอโพสต์ใน Facebook ว่าตั้งใจกลับไปจอร์เจีย ตำรวจจึงตัดสินใจปลอมตัวเป็น Sugar Daddy เพื่อล่อให้เธอปรากฏตัวและทำการจับกุม นักสืบคนหนึ่งสร้างโปรไฟล์หาคู่ภายใต้ชื่อปลอม และแต่งเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับตัวเอง จากนั้นทีมสืบสวนก็โพสต์ข้อมูลนั้นบนเว็บไซต์ และติดต่อกับอเล็กซ์ผ่านทาง Seeking Arranging ภายใต้ชื่อรหัสเซบาสเตียน นักสืบคนนี้เริ่มส่งอีเมลและข้อความไปหาอเล็กซ์หวังจะได้พบหน้า ในที่สุด พวกเขาก็โน้มน้าวให้อเล็กซ์มาพบเพื่อตกลงเรื่องการค้าประเวณีและเงิน ตำรวจโอนเงินหลายร้อยดอลลาร์เข้าบัญชีธนาคารของอเล็กซ์พร้อมกับสัญญาว่าจะจ่ายให้อีกอย่างน้อย หนึ่งพัน ดอลลาร์เมื่อได้พบกัน อเล็กซ์ตำหนิพวกเขาว่าขี้เหนียว บอกว่าลูกค้าหลายคนจ่ายให้เธอเป็นสองเท่า แปด เดือนหลังจากการเสียชีวิตของฟอเรสต์ อเล็กซ์ก็ปรากฏตัวอีกครั้งในซานตาครูซเคาน์ตี้ ครั้งนี้ที่รีสอร์ทอีกแห่งหนึ่งที่ห่างไกลไป เธอนำเฮโรอีนติดตัวมาอีกเช่นเคย หวังจะได้พบกับ Sugar Daddy เมื่อตำรวจปรากฏตัวและแนะนำตัวว่าเป็นคนที่ติดต่อทางออนไลน์ อาลิกก็ร้องไห้และแสดงท่าทีตื่นตระหนก ตำรวจจับกุมอเล็กซ์ในข้อหาค้าประเวณี และตั้งข้อหาเธอในคดีการเสียชีวิตของฟอเรสต์ ความลับอันดำมืดของโสเภณี แชดคอร์เนล แฟนของอเล็กซ์ ตกใจเมื่อรู้ข่าวการจับกุมของเธอ เพียงไม่กี่ชั่วโมงก่อนที่อเล็กซ์จะไปพบกับฟอเรสต์ในคืนอาถรรพ์นั้น เธออยู่กับแชด วันนั้นเราออกไปเที่ยวกัน เธอเล่าว่าเพื่อนเก่าบางคนอยู่ที่ซานตาครูซ มีเรือยอชต์และเธอตั้งใจจะไปเที่ยวกับพวกเขา คืนนั้นเธอปลุกผมให้ตื่นด้วยการโทรศัพท์มา และดูเหมือนจะตื่นตระหนกมาก แชทอธิบาย อาลิกซ์เล่าว่า เพื่อนของเธอใช้เฮโรอีนและยาเสพติดร้ายแรงอื่น ๆ บนเรือ ทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจและต้องรีบออกไป แชทได้ยินอาลิกซ์สะอื้นไห้และเสียงเศร้า เมื่อค้นหาอาลิกซ์ใน Google ตำรวจพบว่าบัญชีทวิตเตอร์ของเธอคือ เอ เค Kennedy เอ็กซ์ เอ็กซ์ ซึ่งแนะนำตัวเองว่าเป็นนางแบบ สไตลิสต์ โสเภณี และนักเต้นระบำเปลืองผ้า แชทไม่เคยรู้มาก่อนว่า แฟนสาวของเขาค้าประเวณี เขาคิดว่าเธอเป็นแค่นางแบบที่มีงานเยอะ และมักจะได้รับค่าจ้าง หนึ่งพัน ดอลลาร์ จากการสืบสวน อาลิกซ์มีปัญหามากมายตั้งแต่ช่วงวัยรุ่น มีอาการผิดปกติทางการกินและติดยาเสพติด เคยกรีดข้อมือหลายครั้งเมื่ออายุ ยี่สิบ ปี อาลิกซ์ก็เริ่มทำงานในคลับระบำเปลืองผ้า เดือนกันยายน สองพันสิบสาม คู่หมั้นของอลิกซ์คือดีน รีโอเปล วัย ห้าสิบสาม ปี เสียชีวิตจากการใช้เฮโรอีนเกินขนาด เธอเป็นคนโทรแจ้ง เก้าหนึ่งหนึ่ง หลังจากพบว่าดีนหมดสติที่บ้านในนอร์ทแอตแลนตา เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพียงสองเดือนก่อนที่อลิกซ์จะอยู่กับผู้บริหาร Google ในขณะที่เขาเสียชีวิต ตำรวจประหลาดใจที่มีความคล้ายคลึงกันในสองคดีนี้ ทอดนักธุรกิจในแอตแลนตา ซึ่งอ้างว่าเป็นเพื่อนสนิทของอาลิกซ์ เล่าว่าดีนเคยช่วยอาลิกซ์เลิกยาเสพติดหลายครั้ง แต่ไม่สำเร็จ วันที่ เจ็ด กันยายน สองพันสิบสาม เพียง สิบ วันก่อนที่เขาจะเสียชีวิตด้วยอาการช็อกจากการใช้ยา ดีนพบว่าอาลิกซ์โพสต์โฆษณาบริการทางเพศ เธอต้องการเงินเพื่อสนองอาการเสพติดของตัวเอง ทอดกล่าวว่า เธอรักดีน ต้องการอยู่กับดีน แต่เธอมีความลับอันดำมืดที่ซ่อนอยู่ลึกๆ ดีนโกรธมากและเรียกร้องให้อาลิกซ์ย้ายของทั้งหมดออกจากบ้านในวันรุ่งขึ้น อาลิกซ์ให้การตำรวจในภายหลังว่า เธอกำลังอยู่ในห้องน้ำก็ได้ยินเสียงดังเหมือนของตกแตก เธอจึงวิ่งเข้าไปในห้องนอน และพบดีนนอนอยู่บนผืน ผลการชันสูตรพบว่าดีนใช้เฮโรอีน ยาแก้ปวด และแอลกอฮอล์ผสมกัน ซึ่งเป็นสาเหตุของการเสียชีวิต วันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันสิบสาม อาลิกซ์เดินทางไปแคลิฟอร์เนีย เธอโฆษณาตัวเองออนไลน์ทันที และพบกับลูกค้ากระเป๋าหนักในภายในไม่กี่วัน วันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันสิบสาม อาลิกซ์เล่าให้ทอดฟังว่า เธอได้พบกับผู้ชายที่ยอดเยี่ยมในวันรุ่งขึ้น เธอจะไปที่เรือและจะได้รับเงินสด สี่ร้อยถึงห้าร้อย ดอลลาร์ พร้อมเช็คอีก สองพัน ดอลลาร์ ทอดค่อนข้างแน่ใจว่าผู้ชายบนเรือที่อลิกซ์พูดถึงคือฟอเรสต์ สามสัปดาห์ต่อมา ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน อาลิกซ์ก็อยู่กับฟอเรสต์บนเรือยอชต์อีกครั้งในคืนอาถรรพ์นั้น ไม่ใช่มือสังหารเลือดแข็ง อาลิกซ์ต้องเผชิญกับโทษจำคุกเกือบ สิบเก้า ปี ในข้อหาฆ่าฟอเรสต์ พร้อมกับข้อหาครอบครองยาเสพติดและค้าประเวณี ทนายความของจำเลยยืนยันว่า เธอไม่ใช่มือสังหารเลือดแข็ง ทุกอย่างเป็นเพียงอุบัติเหตุในขณะที่ทั้งสองใช้ยาเสพติดร่วมกัน ทนายความกล่าวว่า ฟอเรสต์กระตือรือร้นที่จะเข้าร่วมในคืนนั้น และยังใช้ไฟฉายจากโทรศัพท์มือถือ เพื่อชี้ให้อลิกซ์เห็นว่าจะฉีดที่ไหน ในระหว่างการพิจารณาคดีในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันสิบห้า ต่อหน้าพ่อแม่ของเธอ อลิกซ์สารภาพผิดโดยไม่คาดคิด ในข้อหาฆ่าคนตายโดยไม่เจตนา ผ่านทนายความเธอขอโทษครอบครัวของฟอเรสต์ มันเป็นอุบัติเหตุ ฉันตื่นตระหนกมาก และฉันเสียใจมาก อลิกซ์ถูกตัดสินจำคุก หก ปี แต่ถ้าหากลบเวลาที่เธอถูกคุมขังระหว่างรอการพิจารณาคดี เกือบหนึ่งปี และได้รับการลดหย่อนโทษจากผู้พิพากษา เธออาจจะต้องรับโทษเพียงสองปีกว่าๆเท่านั้น หลังการพิจารณาคดี มีเรื่องที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นอีกครั้ง อัยการราฟาเอล วาสเกสกล่าวว่า ครอบครัวของฟอเรสต์บอกว่า พวกเขาไม่เคยต้องการให้อลิกซ์ถูกตั้งข้อหา ครอบครัวไม่ต้องการให้คดีนี้เข้าสู่การพิจารณา พวกเขาจะดีใจมากหากคดีนี้ถูกยกเลิก วาสเกสอธิบาย เขาเสริมว่าครอบครัวไม่ต้องการให้วิดีโอที่ถ่ายบนเรือของฟอเรสต์ถูกเปิดเผยต่อสาธารณะ เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกล้อเลียนและวิพากษ์วิจารณ์ อัยการเห็นด้วยกับทนายความฝ่ายจำเลยว่า อาลิกซ์ไม่ได้ละเลยเมื่อฟอเรสต์ล้มลง การที่เธอพยายามปลุกเขาให้ตื่น ชกหน้าอก ตบหน้า พยายามยกเขาขึ้นและประคองเขาเอาไว้ แสดงถึงความกังวลอย่างชัดเจน คุณยังสามารถเห็นเธอร้องไห้และกรีดร้องเพื่อปลุกเขาให้ตื่น ซึ่งไม่สอดคล้องกับคนที่ตั้งใจจะฆ่าใครสักคน วาสเกสอธิบาย แต่อัยการกล่าวว่า ความผิดของอาลิกซ์คือ การไม่ปฏิบัติตามหน้าที่ช่วยเหลือยามฉุกเฉิน เธอเป็นคนเดียวที่สามารถช่วยได้แต่ไม่ทำ ยังทำลายหลักฐานและทิ้งเหยื่อให้ตายอยู่ที่นั่น อาลิกซ์ถูกปล่อยตัวออกจากคุกในปี สองพันสิบเจ็ด และถูกเนรเทศไปแคนาดา